รองว่าเป็นกันเองต้องสนุก ถึงเพลงจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาจะกล่อมบรรเลงเข้าวันวิวาวาสนาสาวนางมันน้อย
อันนี้ อันนี้คือการฉลองประตูนะครับ
ลุงจิมมาให้ให้จีผู้เบา
จีบผู้บ่าวจีบผู้บ่าว
มื้อ
วาสนาสาวนางมันน้อยบ่บ่าวรอคอยสู้เพิ่นนะแฟนเพิ่นสู้เพิ่นนะสู้เพิ่นแฟนเพิ่นสิลำเอาเงินไว้จักเก้าล้าน
มื้อนี้ มื้อนี้หมอลำมาฉลองประตูใหม่ให้นะครับ
อุ้ย
เก้าล้านผู้เก้าล้านเก้าล้านสิมีบ้านแม่นสีหลังบ่ตั้งใจต่ออีหยังดอกพี่ใจต่ออีหยังดอกพี่บ่บังรอคอยให้ใจ
อ่ะตบมือตบมือ อ่ะฟังตบมือ
ข้างให้ใจ
อืม
ตั้งคำปากของพี่นั้นหวานคำปากของพี่นั้นหวานเจ็บทรมานก็จำ
ช่างช่างอย่าเพิ่งตัดเด้อ ช่างมาฟังก่อน
เจ็บแล้ว
มาฟังสาวก่อน
ต้องจำจนตลอดถึงวันตายรัก
เออฟังซะก่อน จะจบแล้วล่ะ
มาอยู่นี่
ไม่
อันอัน
แน่เนาะ
ความหมายจะรักทำไม
จะ ฉลองประตูใหม่ครับช่างครับ
กันเล่า ใจผู้ชายมันเมาอร่อยเล่ชะมานยาโอ้ใจนะพี่ยาโอ้ใจนะพี่ยาจะหาความจริงไม่แน่นอนทุกคืนละน้องเฝ้าอาวรณ์ชอบหลอกชอบหลอนอยู่เรื่อยไปหนูทนไม่ไหวหนูขอลาที
adisorn sakonnakhon ครับ
ขันใจละผู้ชายนี่คือทางรถเมล์ไตเลี้ยวข้างขวาแล้วมาเลี้ยวข้างซ้ายใจอายก็ดังกันละซ้อนลันนานวลในนี่นา ลันนานวลในนี่นา ห่างตาเจ้าสักพี่ลี่ห่างตาเจ้าสักพี่ลี่ขอเป็นเมียฟรีบ่เอาบ่บ่เอาโอ้บ่บ่เอาบ่
เอาอยู่บ่สร้าง
เออ
อ้าวสร้างบ่ฟังเลยสร้างนี่
โอ้ยสั่งกับว่าฟังเนาะค่ะ
ดีแล้วเขามาฟังเขาฟังเขาสิว่าเอาอยู่เขาสิว่าอยากเข้าอีกแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้ต้นอ้อก็มาดูได้ยินลุงจิมพูดเมื่อเช้าว่าประตูสวยมากประจังสัน
อ่
เออ
ว้าวมา
า
งามอีหลีไหม
เลยบอกแกบอกว่าประตูสวยที่สุดในโลก
ใช่ค่ะสวยมากจริงๆแล้วก็บันนี้ตัดผมใหม่แม่ผู้ใหญ่ก็เลยว่าสลองไปน้ำกันรวด
อืม อ
ค่ะ
ฉลอง
่า
ฉลองประตู
เป็นเด็กน้อยเลย
ฉลองประตูครับ
น้องผู้สาวซ้ำน้อยเลยนะน่ารักจริงๆแต่ทรงผมนี้
ค่ะ เปลี่ยนทรงผมใหม่เปลี่ยนทรงผมใหม่มันห่อนมันเอา
อ๋อ
แมนค่ะแมนแมนค่ะ
ก็เลยตัดผมสั้นสั้นมันแหลก
เพลงเพลงนี้เข้าไปดูที่ไหนได้
เข้าไปดูได้ที่ช่องทุกช่องที่ถ่ายวันนี้
ไอ้
ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะดูได้
ของเจ้าเดซ่ะ
ของออกอะของออกมันจะเป็นเตยแบบร่วมค่ะดูในช่องหมอลำคู่ขวัญก็ได้ดูในช่องหมอลำคู่ขวัญก็ได้คะ
จริงค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
โอ้ย
น้าตายบอกว่าเอาอีกรอบนึง
ตายมากว่าท่าน
หาอีกเพลง
อ่ะอีกก้อนค่ะอีกก้อน
เอาอีกก่อนนึง
เราเพลงใหม่อีกเพลงใหม่
เอาอีกก่อนนึง
อีกก้อนเนาะอีกก้อนเนาะ
ไม่เขาจะตัดเหล็กแล้ว
อีกอย่าเพิ่งตัดเด้อ
ฮะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
อีกน้อยเลย
เดี๋ยวค่ะอีกหน่อยจึงจังตัดได้บอกค่ะเพราะว่ามันกระโทษแล้วจะเฝ้าจังหน่อยก่อนค่ะ
ขอฝากเสียงเพลงส่งเป็นกำลังใจชามาดีพีชของเรานี่ไงเป็นกำลังใจให้ลุงพล
ให้ร้องซะค่ะเพราะว่ามันสีกระโทษมันหยุดบ่ได้ค่ะ
เชื่อ
สามนาทีครับ
ปัญหามากมายอุปสรรคท้าโถมน่าดูลุงพลป้าแตนจงสู้เคียงคู่ก้าวไปด้วยกันเพื่อวันที่รอบ่ท้อต่อหนทางเดินขวากน้ำที่ต้องเผชิญขอมีเพียงใจให้เรายึดมั่น ความรักที่มีโอ้ยหายใจบ่ออก
เอาออกรถไว้ปะนี่
<laughs> เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เพราะว่าเขาใส่หมดแล้วเออ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอ่ะอย่าเพิ่ง
อ่า
หายใจบ่ออก ความ ที่มีจาก เอฟ ซี ที่คอยแบ่งปัน
โอนแห้งงามบัดนี้
ออเดอร์เข้ามาทุกวันจะฝั่งไทยนั้นหรือว่าต่างแดน แสนสุขยิ่ง อย่ามีความเหงามาไกลมาผ่านความสุขรอบด้านให้ไหลตุ่มหลังโฮมเปรียบคือน้ำฉลมทิพย์ลิ้นไหล ร่วมจิตใจให้ฮักกันเอาไว้เหนือหรือใต้อีสานกลางต่างเอฟซีรอบด้านย่อยองทั่วแด
ลุงจิมมี่ต้องโยกด้วยครับ <laughs>
นปลื้มสุขใจแสนที่เป็น
เอากัปตันเข้าไปเต้น
มาจะถือให้
เป็น
เข้าไปไป
เข้าไปเต้น
เมตตาทั้งสรรพคุณ
มาถือให้
มา
ของชาสมลือสมสาว่าชามาดี
กัปตัน เอามาไม่จะถือให้ไปซ้อมสิ
มาดีมาด
กัปีตันให้ไม่แสดงแล้ว
มาดีมาดีมาดีขอให้ลุงพลโชคดีกับชามาดี มาดีพีทของเร
มาดี
เอาตบมือให้น้องเขาแน
า
สวดสวด่เด้อพี่น้องเด้
โอเค
นี่ล่ะขอเพลงหนึ่งกับบ่แล้วเพลงสองขอเพลงสองกับบ่แล้วเพลงสามสี่
อ นั่น
พอแล้วพอแล้วจังหน่อยพ้นสีตาเขียวโอเค
พอจิตัดเล็กพอจิก้อนเหมาะหัว
อ่าอ่าจบคลิปเจ้าเอา
<laughs>
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จบคลิปหน่อยจบคลิป
อ่า
เด็กนักเรียน
หน่อย
สวยจริงๆค่ะทุกคนสวยมาก
นะคะ เอฟเอฟซี เมนเข้ามานะคะเอฟซี
โอเคนะครับ
อ่ะ
ว่าเหมือนเด็กนักเรียนถ้าทำสีอีกหน่อยโอ้คงจะสวยมากเลย
ก็นี่เป็นการฉลองประตู
ขอบคุณ
ใหม่
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้แค่นี้นะครับ
บ้านลุงพลนะครับบ้านลุงบ้านป้านะครับ เป็นการฉลองประตูใหม่นะครับหมอลำมาลำให้ฟังเลยนะฮะ
นี่ครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังเบื้องหลังโบกมือบ๊ายบายในข้างข้างคุณนะ โบกมือในข้างนั้น
<laughs>
โบกมือแน่โบกมือแน่เอ
โอ้ยนั่นอยู่ข้างในนะครับ
้ย เอาต้องซอยกันทำมาหากินนะน้าตายโบกมือหน่อย
เอาเอาลุงลุงลุงก้อนเมฆก้อนนี้คือเหมือนเหมือนปูเถอะลุง
เรา เราอยู่คนละฝั่งนะ
นั่น
ลุงจิมมาเบิ่งก้อนเมฆก้อนนี้คือคือองค์ปูบัดหนึ่งแถว
เอา
นั่น
เอาเอา
นั่นนะครับ
เอาอีหลีตัวหันมาเบิ่งที่บ่เสีย
ใช้แล้ว
เนาะ
โอ้ นะครับ
ข้างนอกข้างในเหรอ
อ่า
ประมาณนาทีกว่าแม่แม่พูดด้วยว่า
นี่ก็
รายงานเลย
นะครับ ดูนะครับ เหมือน เหมือนนะครับ เหมือน เหมือนอ้าปาก เหมือนอ้าปากจริงๆนะฮะ อืม
ห่อนหลายห่อนหลาย ห่อนหลายก็เลยตัดผม ค่ะ
ก็
เห็นเห็นลุง
ค่อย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 
คุณอ้อรัตนานะครับ ก็ได้ร้องทำการแสดงหน้าบ้านลุงไปไปนะครับ เป็นการเปิด
นี่ดิโอ้จานดีมาเบิ่งก่อนเตรียมอะไรก็ได้จานน้องบอกเขา
นะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
หายเหรอ
ใส่ล่ะ
ครับ
โอ้นี่นี่
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ลมพัดไป
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เออมันหายแล้วบางหันมันเป็น
อ่าตอนนี้สี่สิบหกนาทีนะครับ
นะฮะ
สี่นาทีผมก็จะขอลง
อ่ะ นี่นะฮะดู มาลุ้นกันนะ ประตูใกล้จะเสร็จแล้วนะ เหลือเก็บงานนิดหน่อยนะฮะ
เออ
หมอลำมาช่วย
เก็บงาน
ใช่แล้วใกล้แล้ว
หมอลำก็จัดไปแล้วนะครับ
หมอลำก็
จ้า
สองเพลง
มาดูเห็นลุงจิมไลฟ์สดว่าโอ๊ยประตูสวยมากก็สั่งก็ไปเบิ่งก็หน้างามอีหลีบ่งามอีหลีมาหอดแล้ว
งามงามเนาะค่ะ
<laughs>
นี่
นะฮะ
คนต้นอ้อใส่สุดนักเรียนเขาเขาจำเจ้าบ่ได้หรือว่าเจ้าน่ะเป็นสาวนักเรียน
คือเหมือนเหมือนเออ
สาวนักเรียนตำต่อ จ้าลุง
เอ้ย <chuckles>
โอ้ ย
จ้า
ช่วงนี้มันแบบว่า YouTube เขาก็อยู่ร้อนๆแบบนี้
อืม
เออ
เสนอให้ผู้บริหารชามเมื่อกี้นี่ชงชามแจกได้
ได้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 เดี๋ยว
อ๋อ
เนาะ
สิส่งซ่ามาแจกซ่า
ใช่คนละ
ชงชามาแจก
เย็นซ่าเย็น
แก้วเนาะ เนาะ
ใช่ใช่ เอฟซีมาเขาก็จะได้กิน
ซ่าเย็น มาได้พีซ่า
ชาเย็นเนาะ
ไม่
เย็นอืม
ค่ะเนาะ
แจกแต่พวกเรานี่แหละ
เอาเหรอ
เออ
ไม่เอาเพื่อนหลายหรอก
มันห่อนลุงว่ามันห่อน
นะ
ยามมื้อเช้า
เรา
ลุง
มา
ก็จะมีสุขภาพดี
ลุงจิมมี่เสนอนะให้เสนอผู้
เออ
เออ
บริหารนะ เอาเอาชา
ค่ะ แช่ชาเย็นเอ่อส่งเย็นส่งเย็นโอ
ชาเย็นมาแจกยูทูบเบอร์
เอาชาเพื่อนน่ะแหละชาไม่ได้พีช
เค
อืม
ได้ได้ได้
เพื่อนน่ะ
ช่วงเย็นมาแจกนะจ๊ะ
อ่า
กินกิน
เอาแม่ก็คุยเลยดิ
อ่ะจิบชาไปน้ำนี่มันก็สิคายห่อนเด้
คะ คุยทำไมล่ะคะนี่ก็
เออลุงจิมคิดดี
ถึงแปด
คนคุยอยู่
นะเนี่ย
ยัง
เออ
คือคือกินแล้วก็ขาย
ยังค่ะเหลยอีกอยู่
ถ้า
ของกินแล้วก็
ใช
ถ้าใช่ถ้า
ขายของ
่
ถ้าเราจิบชาไปด้วยมันจะสดชื่นไง
ถูก
ระหว่างวันเออลุงจิมคิดดีมาก
อ๋อ
บางทีบางที
ดีดีค่ะดี
นี่ล็อกของแม่ผู้ใหญ่มันล็อกอยู่นั่นใช่ไหมเจ้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เอาชามาวางเจ้าก็แจกสักวันหนึ่ง
เออกับมาว่างน้ำเออกับมาไผอยากไผอยากกินชากับ
แจกสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้เนาะ
จ้า
อืม
แจกน้ำชาเนาะ
จ้า
ลุงจิมมี่เรามีขวดกันอยู่แล้วเอาขวดมา
เออเอา
เออ
ให้ผู้บริหารเอาน้ำชามา
ค่ะ
ดีไหม
ดี
นะ
ดี
ถ้ากับมาเติมน้ำเติมหยังเอาเออ
ใช่เรามาเติมเรามีขวดกันอยู่แล้ว
อ่าโอเค
ค่ะ
ไม่ดีก็บอกว่า
ดี
ดี
ดี <laughs> แล้วมันจะดี
ดีก็บอกว่าดีมันจะดี
<laughs>
แล้วมันจะดีเอง
เองครับ
มันจะดีเองนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะเนาะ
ดีเบิดสุอันสุอยาง
ลงจากผู้หลวงปู่เกตขอบคุณครับ
นี่
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ
เอองามอีหลี
อ่ะ
ทุกท่าน
นี่นะครับ ก็บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับนะ
น้องอ้อสวยค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะฮะ
แม่ออฟก็แต่งตัวสวย
แม่ออฟยิ่งน่ารัก
เอาแต่งแต่ตัวสวยนั่นแหละค่ะเนาะ
แม่ข่อยหุ่นดีเด้อ
อย่าลืมนะครับ
อ่าหนูนาก็สวย
ช่วยกันสนับสนุนนะครับ ชามาดี้พีชนะครับ ศูนย์หกสามสามสองสามห้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ
เขาแน่หุ่นคนกระตั้งหลาย
ศูนย์หกสาม สามสองสามห้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ
เขาผมไม่ได้ย่องนะแม่เอฟซี เขาย่อง
ชามาดี้พีชนะครับ
อืม
ชา
เอาผมมองมอง
เพื่อสุขภาพนะครับนะระบบขับถ่ายท่านจะได้
พีซีบอกว่าโอ้คอยรับก็ได้พีซีว่า
ขับถ่ายดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
รับอย่างทำอะไร
รูทีนแซดนะครับ ศูนย์เก้าแปดแปดสี่ห้าห้าห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ศูนย์เก้าแปดแปดสี่ห้า
รับได้แล้ว
ห้าห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ
เขาบอก
ถ้าโรงงานเขาก็บ่เอาหรอก
คลิปนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามานะครับ รับชมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มาอัปเดตประตูรั้วบ้านลุงพลกันนะครับ เมื่อกี้หมอลำก็ฉลองประตูไปแล้วนะฮะ กับผลงานก่อนลำนะครับ